สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Backrooms กัน ซึ่งหายไปนานมากเลย ลบคลิปเก่าไปแล้วก็ ไม่ได้ลงเลยเพราะติด TikTok เดี๋ยวขอเลือกหนังแป๊บนึง โอเค เราเลือกละ ทีนี้เราก็จะไปกันนะ เราก็จะมาเข้าด่านแรกก็คือด่าน ให้ทายว่าด่านอะไร ด่านอะไรวะลืม อ๋อด่านล็อบบี้ ไปกัน ด่านนี้ก็จะง่ายๆตรงที่ว่า เราก็แค่ต้องหาทางออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ เราก็เจออีกแต่เกมนี้มันเหนื่อยได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าวิ่งเยอะแล้วก็เพราะจะมีให้หนีผีด้วย
ฉันอยากให้เธอช่วยเพื่อนเก่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่ไง เขียวคือวงกลมนะคะ ถามว่าจะจำไปทำไมก็ เดี๋ยวมันจะมีให้ใส่รหัส เขียวคือวงกลม
รับได้สวย ดีใจที่ได้เจอเธออีก
เขียวคือวงกลมนะคะ
ท่านหน่อยฉันมาแล้ว
Do you trust me?
เหมียน
ไม่
ไปช่วยฉันหน่อย
นี่ quest เดี๋ยวก็จะตัดไปเลยแล้วกันเพราะมันง่ายเพราะ quest มันง่ายมากๆก็เลย ไม่ใช่ quest ดิ puzzle มันง่ายมากๆก็เลย จะตัดไปเลย ทีนี้เราก็จะ
เธอทำแบบนั้นได้ยัง
เข้ามาได้แล้วนะคะ
และขอบใจ
แล้วก็เราก็จะเข้าบันไดไป ไม่ใช่เข้าบันไดขึ้นบันได
ตอบแทนบุญคุณเหรอ เดี๋ยวเธอเป็นใคร เสียเวลาไม่ได้ มีปัญหาบนยอดเขา
โอเคเราไปกัน
นินจาเราช่วยได้ ไม่ นี่เป็นสิทธิ์ของฉัน กลับไปโลกของเธอ เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ โอ้ เสียมารยาทจัง ใช่
ไป
เสร็จแล้วก็บอกให้เรากลับบ้าน เฮ้ยสังเกตอะไรผิดปกติเกี่ยวกับบนหัวเธอไหม นอกจากที่บินได้และเป่าฟุตน่ะเหรอ มังกรบนหัวเธอเหมือนกับมังกรที่อยู่ที่ท้องเลย
ไป
อ่านรู้จักกัน ว้าว ทุกคนเห็นไหมนินจา
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นด่านสองด้วยใช่ปะอืมใช่
แล้วเราช่วย
ด่านสอง water pool สระน้ำนะคะ ด่านนี้เราก็จะได้เจอ monster ซึ่งนั่นก็คือ monster ที่ว่าก็คือไอ้สบาย จะเป็นสบายแบบ PNG ไหนเห็นไหม
โอ้
แต่คือสมัยมันวิ่งไวมากๆเราต้องไอ้นี่ด้วยเราต้องรีบไปด้วยเพราะว่าตรงนี้มันหลบไม่ได้ ก็เลยต้อง รีบวิ่ง แต่วิ่งไม่นานมากหรอกถ้า แค่รอให้แบบ ไอ้สมายมันไปอยู่ไกลๆหรือเราก็เดินตามหลังมันไปก็ได้แต่อย่าเดินไวเกินนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่เราจะเดินไวกว่ามันได้
ส่งศิลามาให้ฉัน
ไป
ที่เธอบอกนะนินจาอะไร พวกเธอมาทำอะไรฉันบอกให้กลับไปโลกของเธอไง ที่เราช่วยกันเรามาช่วยเธอไม่ต้องมาช่วยฉันนี่มันบ้านฉันฉันช่วยปกป้องมัน ระหว่างที่
ไป
เราไปเอาหมูช่วยเหลือมา
เลเวล3อะ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่เลเวล3เลเวล2อ้าวแล้วเมื่อกี้อ๋อ ไอ้ด่านเหลือง แป๊บนะคะขอเปลี่ยนเกมนะคะตอนนี้นะคะขอเปลี่ยนเกมชั่วคราวนะคะพอดีเพื่อนชวนมากินหมูกระทะ <laughs> ขอโทษที่เปลี่ยนเกมนะคะเพราะว่าเพื่อนเขาชวนมา ก็เลยนี่
ตุ๊กตุ๊กเอ็กซ์ตร้าพรีเซนต์
<laughs> present แล้วเราก็จะไปกินหมูกระทะกับ ไม่บอกว่าระดาไปด้วย แบบนะ มา เฮ้ย เรามาแย่งกุ้งเพื่อนกันนะ ก็ขอจบเกมไปก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนจะไปกินหมูกระทะแล้วมันจะนานเกินเพื่อนมันประสานกินด้วย คลิปก่อนอย่าไปทำภาษา